มหาราชาแห่งประเทศอินเดียนะครับครั้งหนึ่งเคยได้ซื้อรถที่ขึ้นชื่อว่าหรูหราอลังการที่สุดในโลกนะครับแต่ไม่ได้เอามาขับนะครับดันเอามาทำเป็นรถเก็บขยะในอินเดียนะครับเรื่องราวนี้เป็นยังไงไปฟังกันครับผมมหาราชาใจสิงห์แห่งอาวานะครับซึ่งเป็นเมืองในประเทศอินเดียนะครับตัวท่านเองเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความรวยแบบเหนือจินตนาการจริงๆนะครับในปี 1920 นะครับ มหาราชาแห่งอาวาใจสิงห์ท่านนี้นะครับ ก็กำลังเดินท่องเที่ยวนะครับในย่านเมแฟร์กรุงลอนดอนนะครับ ตัวท่านเองเนี่ยก็แต่งกายแบบธรรมดาธรรมดาแบบสบายๆในวันนั้นนะครับ แล้วก็ได้เดินเข้าไปในโชว์รูมรถโรลส์รอยซ์นะครับ ซึ่งเป็นรถที่ขึ้นชื่อว่าหรูหราอลังการที่สุดในโลกนะครับ จากนั้นนะครับเซลล์ขายโรลส์รอยซ์ชาวอังกฤษเนี่ยมาถึงก็เพิกเฉยต่อมหาราชาใจสิงห์นะครับ แบบเรียกว่าไม่สนใจใยดีไม่แคร์แม้แต่น้อยเลยนะครับ เพราะเขาคิดว่ามหาราชาเนี่ยเป็นเพียงชาวอินเดียที่ยากจนธรรมดาคนหนึ่งนะครับ มหาราชาใจสิงห์นะครับด้วยความไม่พอใจอย่างมากนะครับก็เลยกลับไปยังห้องพักในโรงแรมนะครับ จากนั้นท่านจึงขอให้คนรับใช้นะครับโทรไปที่โชว์รูมนะครับและบอกพวกเขาว่ากษัตริย์แห่งเมืองอาวาประเทศอินเดียจะซื้อรถโรลส์รอยซ์หน่อยช่วยเตรียมรับรองเลยครับผม หลังจากนั้นนะครับเซลล์ขายโรลส์รอยซ์ทั้งหมดในโชว์รูมนะครับก็เข้าแถวเพื่อต้อนรับการมาเยือนของมหาราชานะครับและปูพรมแดงในโชว์รูมเรียกว่าต้อนรับอย่างสมศักดิ์ศรีเลยนะครับจากนั้นมหาราชาก็เสด็จเยือนโชว์รูมด้วยรูปลักษณ์ที่สง่างามใส่เสื้อผ้าแบบจัดเต็มเลยอลังการนะครับในเวลานั้นนะครับก็มีรถจอดอยู่ในโชว์รูมอยู่ประมาณ 6 คันนะครับมหาราชาก็เลยตัดสินใจนะครับซื้อรถโรลส์รอยซ์ทั้งหมด 6 คันทีเดียวไปเลยนะครับจ่ายเงินสดเต็มจำนวนรวมทั้งค่าจัดส่งไปยังประเทศอินเดียด้วยนะฮะเมื่อขนส่งโรลส์รอยซ์ทั้ง 6 คันเนี่ยไปยังอินเดียแล้วนะครับมหาราชาทรงสั่งให้เทศบาลใช้รถเหล่านี้ไปกวาดขยะในเมืองนะครับพระองค์เนี่ยยังทรงขอให้พวกเขาเนี่ยใช้รถเหล่านี้ในการเก็บและขนขยะจากทุกมุมเมืองอีกด้วยนะฮะคือแบบประมาณว่าด้วยความแค้นเลยนะครับเมื่อก่อนนะฮะต้องพูดอย่างนี้ก่อนก่อนสงครามโลกครั้งที่1นะครับมีการผลิตโรลส์รอยซ์เนี่ยมากกว่า 20,000 คันนะครับและเกือบ 20%ของยอดขายโรลส์รอยซ์ทั้งหมดนะครับถูกส่งมายังประเทศอินเดียนะครับในเวลานั้นเนี่ยก็มีกษัตริย์อินเดียนะครับซึ่งเราเรียกว่ามหาราชานั่นเองเกือบ 230 พระองค์เลยทีเดียวนะครับและโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมีรถโรลส์รอยซ์ประมาณ 2,000 คันในอินเดียเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่ากษัตริย์อินเดียและโรลส์รอยซ์เนี่ยมีความเกี่ยวพันกันอย่างแน่นแฟ้นมากๆในสมัยนั้นนะครับซึ่งการกระทำของเซลล์โรลส์รอยซ์ครั้งนี้นะครับแน่นอนว่าทางโรลส์รอยซ์ย่อมไม่นิ่งนอนใจแต่อย่างใดนะครับเพราะกระทบความสัมพันธ์ระหว่างโรลส์รอยซ์กับกษัตริย์อินเดียอย่างมากๆเลยนะครับไม่นานข่าวนี้นะครับก็แพร่กระจายไปทั่วโลกนะครับทางโชว์รูมโรลส์รอยซ์นะครับก็ส่งโทรเลขนะครับในยุคนั้นก็จะเป็นยุคโบราณนิดหนึ่งนะฮะขอโทษต่อพฤติกรรมของเซลล์ที่ได้ไปดูถูกมหาราชานะครับแล้วก็ส่งไปยังมหาราชาอินเดียใจสิงห์นั่นเองครับแถมทางโรลส์รอยซ์เนี่ยยังเสนอโรลส์รอยซ์ใหม่เอี่ยมอีก 6 คันนะครับโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆนะครับจากนั้นมหาราชาก็ขอให้เทศบาลและหน่วยงานอื่นๆนะครับหยุดใช้รถโรลส์รอยซ์ในการเก็บขยะพระองค์เองก็ยอมรับคำขอโทษของทางโรลส์รอยซ์เช่นกันนะครับเรียกว่าเป็นอันจบ